จะกินน้ำอะไรอ่ะ น้ำผึ้งมะนาวปะ
ฮะ เออน้ำมะนาว
ตะกี้เขากินน้ำผึ้งมะนาว
เอาไอสัตว์เฮ้ยกูโดนเสน่ห์แล้ววันนี้กูแดกน้ำผึ้งมะนาวด้วยไอ้ห่าเลย ใครทำใส่กูหรือเปล่าเนี่ยชิบหายแล้วมึงไม่ต้องทำเสน่ห์ใส่กูนะกูยอมแต่คนที่ทำต้องสวยนะไอ้เหี้ยนะ ถ้าแปดสิบนะไอสัตว์ไม่เอา ใครทำเสน่ห์ทำของใส่กูนะไม่ต้องไอสัตว์กูยอม กูยอมจริงๆกูไม่สู้ ไอ้นี่ตะดุ้งไอสัตว์ยังไม่ทันจะอะไรเลยเปิดแมสอีฮา แม่ไอพวกบ่งบอกยี่ห้อเนี่ยนะ มันมักจะมีพิรุธและสงสัย พิธีกรนักข่าวถามว่า อาจารย์เห็นผีไหมไอสัตว์ขี่คออยู่เชียว มึงจะลงจากตัวมันไหม มานี่อันนี้ดูดูการคือการพิสูจน์ความเฟี้ยวของกูนะที่หลายๆคนดูกูออกรายการว่ากูเห็นผีจริงหรือไม่เห็นผีจริงนะมึงคอยดูนะอันนี้ใครมาเป็นญาติญาติอยู่ไหนมานี่นั่งใกล้ๆมานี่ นะอันนี้หน้าม้าไหม
ไม่น่ามา
ไม่หน้าม้าเลยใช่ไหมเอออาการมาปั๊บคือคือผีแน่นอนใช่ไหม
ใช่ค่ะน้องมันมาถึงตรงเนี้ยมันอยากจะกลับทันทีเลยมันไม่อยากอยู่
เออ คือเอาง่ายๆว่าตอนนี้นะครับผมเห็นผีและวิญญาณนะครับผมนะอยู่ในตัวของเขานะครับผมนะอันนี้นะผมแค่ต้องการมึงมานั่งข้างฝั่งขวาเนี่ยเอออีหอกหักพระแสงมานี่อีฮานั่งกับตมัด กูให้มึงเลือกนะมึงนะมานี่ ผู้ชายเตรียมพร้อมนะ
ปล่อยให้มันหมดเลย
หลับตาเต็มที่มึงไม่ต้องฝืนหลับตาพนมมือ อิติปิโสภควายะมะราชาโนทเวสวันโนมนังสุขังโตนะโมพุทธายะออกมามึงออกมาอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสีกเลสีกเลอานะยันโตอานะยันโตกายะสังติกายะสังติอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสีกเลสีกเลอานะยันโตอานะยันออกมาออกมาไอ้ผีมึงออกมาเลยมึงมาเจอกูแล้วเนี่ยนะอีหอกหักมึงจะลองดีกับกูหรืออย่างไรฮะออกมาออกมาออกมาเวสะภุสะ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 สักขะทาวุธังออกมามึงมาจากไหนอีหอกหักพระแสงคองเงาสักขะทาวุธังด้วยเวสะภุสะเวสะภุสะสักขะทาวุธังด้วยเวสะภุกดลงกดลงกดเข้าลงกดเข้าลงแรง มึงมาจากไหน มึงมาจากไหนเวสะภุมึงมาจากไหนมึงบอกมาสักขะทาวุธังได้เวสะภุสะได้สักขะทาวุธังเล่มนี้พอเล่มเล็กพอ เสสะภุสะได้สักขะทาวุธังมึงมาจากไหนเวสะภุสะได้สักขะทาวุธใครใช้มึงมาเวสะภุสะได้สักขะทาวุธัง มึงบอกมา มึงบอกมา บอกมา มึงบอกมาใครใช้มึงมา อันนี้วิมานอสูรสักขะทาวุธังได้เวสะภุสะได้สักขะทาวุ สะได้สักขะทาวุธังได้เวสะมีตาอย่างนี้ตาสะสะสะ สักทาวุธังเดเวสะสะได้สักทาวุ
อ้ากูเจ็บ
มึงจะไปไม่ไปเดเวสะภุสะได้สักทาวุธังเดเวสะภุสะได้สักทาวุ
เจ็ บ
สะภุสะโอมพระพุยพระพายพระสหายผู้ทรงฤทธิ์และศักดิ์สิทธิ์นะจงพัดพาเอาพระยามนของกูนี้นะให้ไปถูกไอ้ผู้ที่กระทำมานะให้มันอ่อนอยู่ดังกบมันซบอยู่ดังเขียดให้มันเหยียดอยู่ดังงูด้วยเดชะพระมหาของกูนี้นะโอมสวะสหายด้วยสักทาวุธังเดเวสะภุสะได้สักทาวุธังเดเวสะภุสะได้สักทาวุ สะภุสะดูนะครับมีดเล่มนี้ไปออกรายการมาแล้วแล้วก็พิธีกรก็ดูแล้วเคาะเบาๆอย่างนี้ไม่รู้ว่าจะปี๊ดปาดอย่างนี้หรือเปล่าสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังเดเวสะภุสะได้สักทาวุ สะภุสะได้สักทาวุ กัดปากตัวเองเลือดออกเลยนะครับผีนะครับเดี๋ยวดูแล้วกันสักขะทา สักขะทาวุเอามึงลุกเลย แหม กูไม่เฟี้ยวเลยไม่มันเลยไม่หนุกเลยให้มาเนี่ยมาสัมภาษณ์ก่อนมึง ดูนะครับความเจ็บปวดคือการกัดริมฝีปากตัวเองมึงออกไปก่อนออกกันดู
ไหวไหม เจน มันยังไม่
ใจเย็นมึงใจเย็นใจเย็นแป๊บนึงใจเย็น นิดนึงดูนะครับ ดูนิดนึงใจเย็นเดี๋ยวกูค่อยๆเป็น step ไป เออใครทำมาไม่รู้มันไม่ยอมบอกเว้ย เดี๋ยวมาใหม่ใจเย็นยัง อันนี้คือการที่ว่าเขาโดนของมานะ ปากเขากัดริมฝีปากตัวเองดูดิ คนอาการที่ว่าเขาโดนคนมักจะบอกว่าเป็นคนบ้าโรคจิต อยากให้หมอมาดูสำนักนี้เหลือเกินโรคจิตเกือบทั้งประเทศแล้วมั้งเป็นหมื่นๆคนแล้วที่มารักษากูอะ ว่าคนบ้าในเมืองไทยมันเยอะแล้วนะอย่างนั้นนะคือเขาไม่ได้บ้าเขาไม่โรคจิตนะครับเขาโดนจริงๆ
ไม่ ไม่ออกแล้วใช่ไหม
อันนี้เล่มเนี้ย
ดีขึ้นไหม
ใช้เล่มนี้ตีนะกูขี้เกียจเดี๋ยวมันจะเป็นประเด็นไงเห็นเขาตัวผอมใช่ป่ะเล่มเนี้ยอ่ะมึงจับดูไอ้ไอ้ดำ
เจ็บท้องเจ็บ
จับดูอีเฮาครับ ยังไงที่ออกรายการ มันน่าจะแรงขนาดร้องปี๊ดร้องปาดไหมมึงลองตีดิ
ไม่อะ
ไม่น่าแรงใช่ไหม แล้วทำไมมันเจ็บจังวะกูมึงเห็นกูตีแรงไหมอีดำ
ไม่
ฮะแรงไม่แรง
ไม่แรงค่ะ
นะเห็นป่ะแล้วทำไมเพื่อนมึงร้องวะ
มันเจ็บอะ
เออให้คนทางบ้านดูแล้วกันนะครับใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมมานี่ใกล้ๆกูขอเช็คอีกนิดนึง นะ หลับตานิดนึงนะอิติปิโสภควายามะราชาโนทเวสสโนมนังสุขังโตนะโมพุทธายะกุบารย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 กุบารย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 อันนี้ดูปากนะครับดูปากปากนะกัดออกมา คือเจ็บถึงขนาดกัดปากตัวเองอ่ะคิดดูอ่ะนะดูคนเราอ่ะนะ คือถ้าไม่โดนอะไรต่างเนี่ยมันมันไม่รู้หรอกนะ เออเอามาเดี๋ยวครูขอดูอีกทีนึงนะมาใกล้มาจากจังหวัดไหน ไอสัตว์อยู่แถวไหนวะ โอ้โหใกล้ๆนี่เองมึงไอสัตว์มีหมอทำมีหมอทำคุณไสยแถวลาดลีเนี่ยหลับตา อิติปิโสภควายมะราชาโนทเวสโนมนังสุขังไอโตนะโมพุทธายะทเวสโนจตุมหาราชิกายะกะปันตาปัทธภูริโตเวสาพุสาพุทธังพุทโธทเวสโนนะโมพุทธายะอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปิติปิติสิกเลสิกเลอารายันโตอารายันโตกายสังติกายสังติอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติสักขะทาวุธังเนเวสะภุเอาเอาจับเวสะภุสะเวสกทาวุธังเนเวสะภุสะเวสกทาวุ
โอ๊ยเจ็บ โอ๊ยเจ็บโอ๊ย
เวสจับดีๆมันไม่ยอมออกไง
โอ๊ยเจ็บโอ๊ยเจ็บ
ภุสะเวสกทาวุธังเนเวสะภุสะเวสกทาวุธังเนเวสะออกไป
พี่โกช่วยเจนด้วยพี่โก
มึงออกไปมึงออกไป
ช่วยเจนด้วย
ไปสักขะทาวุธัง
พี่โกช่วยเจนด้วย
สักขะทาวุธังสักขะทาวุธัง
พี่โกเจนเจ็บ
สักขะทาวุธัง
พี่โกเจนเจ็
สักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะกะทา มาให้มันให้เขาตีเอง มามาตีเองมึงมาตีเองเลย
พี่โกเจนเจ็
สักขะทามาตีเองมาตีเองไงนะเคาะเบาๆอย่างนี้นะเคาะอย่างนี้นะเคาะตีเลยนะตีเลยบอกออกไป
บ
แฟนเขานะ
ออกไปเออเนี่ยตีไปเออตีไปเออเนี่ยตีออกไป
อย่าทำเจน
เออออกไปดังๆ
ไม่
ออกไปโทษนะ
พี่อย่าทำเจนแบบนี้
ออกไป
พี่อย่า
ไป แรงกว่านี้
อย่า
เออออกไปไอ้ผี
อย่า อย่าทำ
ออกไป เออ
ฉันรักพี่นะอย่า
กูรักเหี้ยอะไรบอกไม่ได้รักมันหรอก
อย่าเจนบอกว่าฉันรักพี่อย่าอย่าไล่ฉันไป
เออไล่ไป
กูไป
โอ้โหรักมึงด้วยเว้ยเหี้ยผีรักมึงแล้ว
ฉันกลัวแล้วอย่า
ไป บอกไปเลยมึงบอกมึงเป็นอะไรกับมันวะ
ทำฉันเลย
มึงเป็นอะไรกับมึงวะ
ไป
มึงตีเลยตีตีเอออีห่าตีเออตีเนี่ย
อย่า
ออกใจจากเมียกู
ออกไปจากเมียกูเลยอย่ามายุ่งไป
เวสาภูสะด้วย
เวสะภุสะ
เวสาภูสะดังภาวนาไปเลยภาวนาไปเลย
อย่าอย่าไล่
เวสะภุสะ
เออโอ้โหเหี้ยแม่งผีรักมึงเว้ย
เวสะภุสะ
ผีรักมึงดีกว่าอีห่า
ออกไป
เวสาภูสะ
อย่า อย่า
เวสาภูสะ
เวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะ
ไม่ อย่า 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 อย่าทำ
เวสะ
เออเออตีเข้าไปตีก่อนจะออก
โอ๊ยเจ็บ
ต้องไล่
เวสะภุสะ
ไล่ค่อยเออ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 เอา
เวสะภุสะ
เออออกไปอีผี ออกไป
เวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะ
เวสะออกไปเลยบอกไล่ออกไปไล่ออกไปเลย
ไปออกไป
อืม
จ่อไว้จ่อไว้
ออกไปเลย
สะภุสะเวสะภุ
ไปอย่างนี้อย่างนี้ดูนะเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะสักขะทาวุธังเวสะภุสะนี่กูตีไม่แรงกูตีเท่ามึงนะเห็นไหมมึงเป็นพยานให้กูด้วยนะว่ากูตีมึงเบานะมึงว่าแรงไหม ฮะมึงว่าตีแรงไหมไม่แรงนะ อาวุธัง อ่ะอันนี้มึงใช้กระบองเลยนะอ่ะเต็มที่เวสะภุสะอะไร
สะภุสะ
เออ
สะภุสะ
เออ
สะภุสะสะภุสะเวสะ
เออ เออนั่นแหละนั่นแหละกระบองอะกระบองจัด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  เวสะภุสะเออมันโหมันแสดงว่ารักมึงเอ้าดังๆ
สะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะ
แฟนเก่ามึงทำใส่ด้วย
สะภุสะเวสะ
เออเนี่ยมันยังไม่ออกยังดูตามันดิไม่ใช่ตามันแล้วเนี่ยมึงเห็นไหมดูตามัน มึงดูดวงตาเห็นไหมไอ้ผี มึงแรงกว่านี้ไอ้เหี้ย ออกไปเนี่ยออกไปออกไปออกดูตาเนี่ยดูตา ดูตา
ภุสะเวสะ
เทตาเมียงไหมเนี่ยตีเข้าไป
เวสะภุสะ
ออก
เวสะ
ตีอีก
สะเวสะภุสะเวสะ
เออตีออกไปตีอีก เออมึงตีไปมึงช่วยเมียได้เออ
ภุสะ
ดังๆ
ภุสะเวสะภุสะเวสะ
โอ้มันคลิปนี้มัน
สะภุสะเวสะ
มัน
สะ สะเวสะ
กูต้องแบบ
สะเวสะภุสะ ออกไป
เดี๋ยวนะ สักกทาวุธทางได้เวสะภุสะด้วยสักกทาวุธทางได้เวสะภุสะด้วยสักกทาวุธทางได้เวสะ
เจนเจ็บพี่เจนเจ็บ
สะด้วยสักกทาวุธทางได้เวสะโอเคจบ
อันนี้ตัวเจนเจนรู้
เจนรู้โอเคค่ะ
เฮีย จบแค่นั้นแหละอีห่าลุกขึ้นมา ใครทำใส่มาวะ ฮะ
เมียเก่ามาไม่รู้
เมียเก่ามึงกูว่าแหละกูเห็นบอกมันรักมึงมากเลยอะ กูว่าต้นเหตุเนี่ยความซวยเนี่ยอีนี่ไม่ซวยหรอก
ไหวไหม
เนาะเอาเถอะจะถอนให้
เออทนมันมันยังอยู่อะทนทน
ทำไมมันถึงทำกันเยี่ยงนี้นะ
เดี๋ยวอาบน้ำกินน้ำมันก็หายแล้วเอง
เมียเก่า
พักผ่อน
โอ๊ยพี่เจนเจ็บท้อง
เขามารัก
เออ
เจนลุกไม่ไหวอ่ะ
รักผู้ชายคนนี้ผีอะ
นอนก่อนนะลุกไม่ไหวก็นอนก่อน
มันยังไม่ยอมอะเอานี่มานี่มึงนี่มามาเอาใหม่เอากูให้มึงใส่หมวกแล้วมึงเต็มที่เลย
พี่เจนท้องเจนไม่ไหวแล้ว
มึงจัดเลย
มันเป็นเพราะหนูเจนมันไม่ได้เป็นเพราะหนูเจ็บหรอก
แต่ใส่หมวกเป็นการ ไม่ไม่ไม่ให้เกียรตินะ
ทนทน
มึงต้องถอดออกรู้ป่ะ
เจนเจ็บ
เออมันเจ็บมันทำ
มึงอย่าไปอายตอนเนี้ยมันเป็นที่มึงแล้ว ไอ้ผีตัวเนี้ย มันต้องการมึงอะ
พี่เจนเจ็บท้อ
แต่ว่ามันทำมึงไม่ได้อะมันก็ไปล่อ
ง
รู้แล้วมันไม่ใช่มันไม่ได้เองไม่ได้เจ็บเจนหรอกมันมันทำ
เมียมึงอะ มึงต้องไล่มันออก มึงรักเมียมึงป่ะ
มันทำเจน
โอ๊ย
จัดเอาเฮ้ยมาจับมันเดิมให้ผัวมันไล่เดี๋ยวกูคุมให้ คนละข้างนิดนึง
พี
ทนเจน่เจนต้องทน
เออมึงเชื่อกูดิมันไปที่ไหนล่ะ
เจนเจนไม่ไหวแล้วเจนเจ็บท้อง
เจนต้องทนเจนต้องทน
เอา
เจน
เจน
เล่มเล็กเอาเล่มเล็ก
เจ็บ
เจนจะได้หายจำนึกถึงเมื่อวานไว้
อ่ะเล่มเล็กพอเล่มเล็กพอ
ใช่พี่
นึกถึง
มึง
แต่ตอนเนี้ยมันเป็นตัวเจนนะเจนเจ็บท้องเจน
เมื่อวาน เออ
นิดนึงนิดเดียวเบาๆนิดเดียว
ต้องตี
เออ
ไหนผัวมึงตีกูไม่ตีเอง
เจนเออให้อาจารย์ให้พี่พี่โกตีให้พี่โกตีมันออกไปให้พี่โกช่วย
เอาเล่มนี้นะเอาเล่มนี้ดีกว่าไหม จับตรงนี้จับตรงนี้ จับตรงนี้
ให้พี่โกช่วยเองให้พี่โกช่วยเอง
นะค่อยๆตีอย่างนี้นะค่อยๆจับอย่าให้หลุดนะมึงไอ้เหี้ยของกูแม่งยิ่งเก่าๆอยู่
พี่ตีนเจนเบาๆนะเจนเจ็บท้องตอนเนี้ยเจนไม่ไหวแล้ว
อ่ะจับจับจับขาจับขาจับขาเอาหัวเวสสาวุสะ
เวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะ
โอ๊ย โอ๊ย
ดังๆเลยพี่
ภุสะเวสะภุสะเวสะภุ
เออ เอา
เวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะเว
เอา
โอ๊ย
สะภุสะเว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 
มันต้องอันนี้เว้ยเพราะว่ามึงจับเล่มนี้มีพลังอันนี้ดีกว่าอันนี้เล่มนี้กระบองยักษ์ยัด
เวสะภุสะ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 
หน้าช้ำอยู่
ภุสะเวสะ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 
พี่
อ่ะโอเคเอาน้ำมันขอสักทีนะขอไม่ขอสักสามทีนะนะ
ภุสะ
นะรู้ป่ะกลับไปสู่ไอ้คนที่กระทำนะรู้ป่ะโอมพระปุยพระพายพระสหายผู้ทรงฤทธิ์และศักดิ์สิทธิ์นะจงพัดพาเอาพระยามนของกูนี้นะพัดให้ไปถูกนะไอ้พ่อมดหมอผีนะให้มันอ่อนอยู่ดังกบให้มันซบอยู่ดังเขียดให้มันเหยียดอยู่ดังงูนะด้วยเดชะพระมหาของกูนี้นะโอมสว่างสมัยด้วยสักทาวุธทางด้วยเวสะภุสะด้วยสักทาวุธทางสะภุสะด้วยสักทาวุธทางด้วยเวสะภุสะด้วยสักทาวุธทางด้วยเวสะภุสะด้วยสักทาวุธทางด้วยเวสะภุสะทาวุธทางด้วยเวสะภุสะด้วยสักทาวุธทางด้วยเวสะภุสะด้วยสักทาวุธทางสะภุสะด้วยสักทาของเจ้ายี่หน่อยเสะภุสะด้วยสักทาวุธทางด้วยเวสะภุสะกทาวุธทางด้วยเวสะภุสะสักทาวุธทางด้วยเวสะภุสะว่าตาว่าไงมาเจอหน่อยหมอผีกูอยู่นี่ด้วยเวสะภุสะด้วยสักทาวุธทางสู้
อาจารย์หนูไม่ไหวแล้ว ตัวหนูร่างกายหนูไม่ไหว
สู้ มึงต้องสู้ดิ ด้วยสักทาเพราะมันเป็นผีออกมาเนี่ยด้วยสักทาวุธทางด้วยเวสใจมึง สะริสักกะให้มันหลุดออกไปให้หลุดออกไปจากจิตหลุดออกไปจากใจหลุดไปจิตหลุดไปจากใจหลุดไปจิต
โอ๊ยอาจารย์ โอ๊ย เจ็บท้อง
หลุดไปจากใจเอามึงไปอาบน้ำมนต์ก่อนกูไล่ก่อน ไปมึง มาเข้ามา โอ้ไอ้เหี้ยแม่งทรมานทั้งผีทั้งมันโอ้กูตาย
โอ๊ยเจนละมองไปทั้งท้องแล้วเจนไม่ไหวแล้ว
ผูกเวรผูกกรรมกันมาสามคนผัวเมีย
ทนเจนต้องทน
เดี๋ยวอาบน้ำมนต์กินในนี้ก่อนนะ ลุก
บอกลุกไม่ไหวเลยปวดท้องมาก
โอ๊ย
อืมใช่ทรมาน
ทนก่อนเจนมันจะออกแล้วมันจะไปแล้ว
เอาเถอะเดี๋ยวมึงกินน้ำมนต์ก่อนมานี่อีหอกหักลุกมา
ไปลุกขึ้นมากินน้ำมนต์หน่อยทนทนก่อน
คนอื่นรอไอ้เหี้ยเดี๋ยวจะไปอาบน้ำมนต์ วันนี้กูเอาแค่แค่นี้ฝากไปถึงหมอผีแล้วกันนะแค่นี้ก็ช้ำไตหาแล้ว
เออทนทน
ทั้งผัวมึงทั้งตัวกู อีแฮมึง นะเสือกซวยไอ้เหี้ย ไปรักพ่อแบทพิษ พ่อหล่อไอสัตว์รูปหล่อเหลือเกินไอ้เหี้ยมึงนี่ไอสัตว์ผู้หญิงลุมแย่งมึงไม่ต้องมาลุมกูอย่างนี้นะพวกผู้หญิงนะไอสัตว์กูยอมไม่ต้องทำของใส่ไอ้ห่า
พี่เอามาเอาน้ำมาใส่ถังอย่างนี้นะ
กินเข้าไป
ประมาณเนี้ยแล้วหิ้วมาให้ผมแบบเนี้ย
กินให้หมดนะครับ
ถัง
ทำน้ำมนต์เนี่ยถังเนี้ยเอามาทำน้ำมนต์
เอออันนี้ของเอาแบบ
คิวต่อไปใคร มึงจะบอกว่ามึงเอาผีมาอีกนี่ฮะ
เอาน้ำก๊อกใส่มา
กูละปวดหัวจริงๆเลย
เอาน้ำก๊อกใส่
กูกะจะมาแป๊บเดียวเนี่ยไอ้เหี้ยแม่งบ่ายสองแล้ว
แล้วหิ้วมาให้ผมเนี่ยแบบเนี้ยใส่มาหน่อยนึง
ไม่เอาดี
เอาเปิดพัดลมหน่อยหนู กินเข้าไปกินเข้าไป
กินให้หมดเลยเจน
มาดูอาการนะเพราะพวกนี้รู้ป่ะ
มันเหมือนเขามีอาการแล้วอะที่บ้านนะเขาบอกเขาเห็นผีผู้หญิงอะ
อืม อืม
มานั่งกอดเข่าก้มหน้า
ก็อยู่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 แสดงว่าไอ้แบทพิทมันหล่อไงเขาอยากได้
แล้วก็เหมือนว่าพอเวลานั่งกลางคืนอะมันก็เข้าไปในห้องไป
อ่า
ไปอายเขาแล้วมันก็รู้สึกเจ็บหลังแล้วก็
อ่า อืม
เสียวไส้อะ
นั่นแหละมันเจ็บอยู่ในท้องมันแดกมึงไอ้เหี้ยแล้วมึงไม่มันแดกมันแดกไส้มึงไงฮะ
แล้วก็ไปดูไปดูไปดูอะไรนะหมอดูนะเขามันก็มามันก็บอกว่ามันจะอยู่ตามผัว
อืม เอออะไรมันหล่อไอ้สัตว์ผัวมันหล่อบาดใจผีไอ้เหี้ย
เขาบอกว่ามันจะไม่ไปไหนมันจะอยู่อย่างนี้
มันรักมันอ้อนผัวมันเนี่ยตายห่า โอ้ยช่วยหน่อยสัตว์เรียกผัวไอ้ผีไอ้สัตว์หน้าถิ่มหน้าหงายไอ้เหี้ยผีผู้หญิงด้วย นะ ไอ้สัตว์หล่อบาดใจผีนะมึงเนี่ย ไอ้เหี้ย หล่อเหลือเกินไอ้สัตว์หล่อบาดใจผีมานี่เอาน้ำมนต์ก่อน โอ้ หอกหัก กินน้ำเข้าไปนะถ้าเกิดมันจะขี้มันจะเป็นเยี่ยวออกมาเป็นน้ำเหลืองน้ำหนองอะไรต่างๆนะรู้ป่ะปล่อยนะเดี๋ยวมันก็จะหลุดแล้วแหละ ของใครวะคนละคนเหรอ โอเคนะ อ่ะไปอันนี้ไปก่อนมามึง แหมนั่งจับไอ้เหี้ยคิดดูให้ดีนะไอ้สัตว์ไอ้พวกสงสัยเนี่ยนะมึงจะโดนฟาดอย่างนี้หรือเปล่า ไหนกลัวแล้วเห็นน้ำมนต์ก็กลัวแล้ว เดี๋ยว อืมใจเย็นอ่ามึง ตัดออกไปนะ ไปนะมึงไอ้เหี้ยไปตามทางมึงไอ้เหี้ยไปหานายมึงนู้น ที่นี้กูใหญ่ ไปอาบน้ำนะ เชิญ นะคิวต่อไป เอามา